สวัสดีครับ วันนี้เชฟชาติจะมาทำยำแซลมอนปลาร้าแซ่บๆให้ชมกัน กับสูตรน้ำยำแซ่บๆนัวๆก่อนไปรับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเชฟชาติด้วยนะครับ อันดับแรกเราก็มาทำน้ำยำกันเลยครับ ลงเป็นน้ำตาลลงไปก่อนนะฮะเคี่ยวน้ำตาลให้ขึ้นสี และมีกลิ่นหอมขั้นตอนนี้สำคัญนะครับเคี่ยวใจเย็นใช้ไฟเบาเคี่ยวไป อย่าใช้ไฟแรงในการเคี่ยว เดี๋ยวน้ำตาลจะไหม้นะฮะ นี่นะครับ ให้สีประมาณนี้ให้มีกลิ่นหอมด้วยนะครับ น้ำยำเราจะอร่อยมากๆหอมมากๆเลยนะครับ ได้แล้วก็มาลงเป็นน้ำเปล่าลงไป เคี่ยวซ้ำนะฮะเคี่ยวให้น้ำตาลกับน้ำเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน พอเข้ากันดีแล้วนะฮะเราก็มาดอดเกลือประมาณปลายช้อนชา เคี่ยวซ้ำให้เกลือละลาย ได้แล้วมาลงเป็นน้ำปลาร้าปรุงสุกนะครับ เราจะไม่ใช้น้ำปลาร้าดิบนะฮะ ตามด้วยน้ำมะขามเปียก แบบเข้มข้นนะครับ ตามด้วยน้ำปลา แนะนำให้เป็นน้ำปลาแท้นะครับ น้ำกระเทียมดองลงไปครับ ตามด้วยผงชูรสไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะครับ สูตรนี้เชฟชาติได้ปรับลดผงชูรสลงมาแล้วนะฮะ และเราก็ เคี่ยวซ้ำให้เดือดก่อนนะครับ ใช้เป็นไฟกลางในการเคี่ยวนะฮะ พอน้ำยำเดือดก็ให้ปรับมาเป็นไฟเบา แล้วเคี่ยวซ้ำประมาณ1 นาที ได้แล้วปิดไฟเติมเป็นน้ำมะนาวขั้นตอนสุดท้าย แล้วก็คนให้เข้ากันให้ดีนะฮะ เท่านี้น้ำยำเราก็จะได้แล้วนะครับ กลิ่นน้ำหอมสีที่สวยนะฮะนี่ฮะความเหนียวก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวพอเย็นตัวลงความเหนียวก็จะเพิ่มมากขึ้นนิดนึงนะครับ พอเราพักน้ำยำให้เย็นแล้วนะฮะเราก็จะมายำกันเลย เครื่องยำก็จะประมาณนี้นะครับ สามารถเพิ่มเติมได้ตามชอบ น้ำยำ 3-4 ทัพพี รสชาติเพิ่มเติมได้ตามชอบความเปรี้ยวความหวานความเค็ม ลงเป็นพริกขี้หนูสดความเผ็ดตามต้องการ ตามด้วยพริกขี้หนูแห้งทอด เพิ่มความหอมความเผ็ด แล้วก็จะเป็นหอมแดง แล้วก็จะเป็นกระเทียมสไลด์ เพิ่มเติมเป็นหอมใหญ่ได้นะครับ มะเขือเทศชอบทานลงเยอะๆไปเลย แล้วก็คลุกเคล้า ให้รสชาติและกลิ่นของเครื่องยำออกมารวมกันให้หมดนะครับ อย่างนี้นะฮะ ได้แล้วลงเป็นปลาแซลมอนหั่นชิ้นพอดีคำ คลุกเคล้าให้รสชาติเข้าเนื้อ ตบท้ายด้วยผักชีใบเลื่อยหรือว่าผักชีฝรั่งนี้นะฮะคลุกเคล้าซ้ำอีกนิดนึงฮะ เท่านี้ยำปลาร้าแซลมอนแซ่บๆของเราก็ได้แล้ว จัดเสิร์ฟลงจานพร้อมรับประทาน ได้น้ำลำไยสักขวด2 ขวด รับรองว่าเด็ดเลยครับ กลิ่นน้ำหอมสีสันหน้าตาน่ารับประทานมากๆแซลมอนชิ้นโตๆ ทานคู่กับมะเขือเทศ รับรองว่าเข้ากันมากเลยนะครับ ก็ฝาก FC ลองนำไปทานดูนะครับ เมนูนี้ EP นี้เชฟชาติต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ